สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปสร้างกำลังใจให้ตัวเองค่ะในการทำ YouTube นะคะ เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทาง เป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ
การทำ YouTube นะคะ ก็เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้นะคะ ซึ่งการปลูกต้นไม้นั้นเราต้องดูแลรักษาอย่างดีนะคะ ถึงจะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ต้องรดน้ำพรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ยนะ ถึงจะได้ผลิตดอกออกผลที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ เส้นทางที่เราทำ YouTube ก็เหมือนกันนะคะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะต้องมีความอดทนอดกลั้นนะคะ มีวินัยสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อพัฒนาการของเราให้ดีขึ้นนะคะ และเราก็ต้องไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้เช่นกันนะคะ ทุกครั้งนะคะ บางครั้งนะคะ ในส่วนตัวของพี่ฟ้าเวลาทำปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราก็ เอ๊ะ ไปต่อหรือพอสำนี้ สิไปต่อหรือพอสำนี้ เราเหนื่อย เวลาเราท้อนี่ เราก็บอกว่าเมื่อเราทำ เมื่อมันเป็นความชอบของเรา เราก็ต้องทำนะคะ แล้วก็ ทำเรื่อยๆนะคะ พยายามอดทนนะคะ ทำไป ช่วงที่ทำไปมันก็จะมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายนะ เราก็พยายามแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ เราคิดว่าสักวันหนึ่งเราก็คงถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็คิดว่า นะคะ แล้วก็คิดว่า คงไม่มีอะไรที่แบบได้มาแบบง่ายๆนะคะ มันจะต้องมีการแลกซึ่ง หลายๆอย่างนะคะ แลกซึ่ง อุปสรรคทุกอย่างเพื่อให้เราต่อสู้ฝ่าฟันให้มันถึงจุดหมายปลายทางให้ได้นะคะ
ทุกเส้นทางไม่ว่าเส้นทางไหนนะคะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เราก็จะต้องเดินและฝ่าฟันไปให้ถึงที่สุด ให้ถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ เดินทางไปด้วยกันเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทาง อยู่ข้างหน้านะคะ
นะคะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองนะ เพราะกำลังใจตัวเองเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ลงมือทำนะคะ เราต้องลงมือทำนะ ถึงจะไปต่อได้นะคะ
เส้นทางอีกยาวไกลยังไงก็ต้องไปให้มันถึงนะคะ เราต้องเรียนรู้นะคะทำ YouTube เราก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะคะ ต้องไปให้ถึงเส้นชัยนะคะ
เป็นวันที่เราจะไลฟ์อยู่ที่ร้านค้านะคะ กำลังใจเพื่อไปต่อ
เดี๋ยวแอบข้างแอบข้างก่อน
บางครั้งเวลาช่วงที่เราทำไปเนี่ย ในช่วงระหว่างการทำเนี่ยเราก็จะมีความท้อนะคะหมดกำลังใจนะคะเหนื่อยด้วยนะคะปัญหาหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาในช่วงที่เราทำมันจะทำให้เราท้อนะคะ มันจะมีกันทุกคนในช่วงที่ท้อนะคะมีแบบทำดีหรือไม่ทำดีอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้มีพลังใจลดหมดเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าเรากลัวสิ่งไหนก็ให้ทำสิ่งนั้นนะคะทำซ้ำๆทำเรื่อยๆนะคะ
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน
เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะทุกคนที่กำลังต่อสู้กับ อุปสรรคขวากหนามที่ทำอยู่ทุกวันนี้ขอให้ไปถึงจุดหมายปลายทางทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เราในที่สุดเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ เราก็ต้องช่วยกันพายไปด้วยกันให้ถึงฝั่งให้ถึงที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้มีพลังนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ และก็สั่นกระดิ่งไว้หน้าบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ โอกาสหน้าปะกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม